The beat go hard though.
ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Stamp Jr. อีกแล้วนะครับ ก็ขออภัยที่ห่างหายไปนาน สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการลงเสื้อและ ตราสโมสรใน Dream League Soccer สองพันสิบหก นะครับผม ซึ่งผมได้ลองลงมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งของผมมันเป็นแบบนี้นะ ของคนอื่นเป็นไหมผมไม่รู้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ เพราะว่าผมแก้ได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูในตัวเกมเลยดีกว่าเนาะ let's go ครับสำหรับวิธีใส่เสื้อผ้าก็พอจะรู้กันเนาะ ก็คือเข้ามาใน เอ่อ นี่ครับ My Club นะครับ แล้วเข้ามาที่ Custom Team แล้วก็มาที่ Edit Kit นะครับผม ก็ตัวนี้ผมก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ลงได้ มันจะลงได้เฉพาะอันที่มันคูณ ห้าร้อยสิบสอง คูณ ห้าร้อยสิบสอง ครับผม แล้วก็ เอ่อ ผมก็ได้ก๊อปลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับลิงก์ ที่จะ เอ่อ ใส่นะครับผม จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปหาดูเอาแล้วกันเนาะ โอเคครับ กดวางไปเลย นี่ อ่า นี่นะครับผม ก็จะได้นะครับผม เน้นย้ำ <laughs> ไม่ใช่เน้นย้ำนะครับผมว่า เอ่อ ไอภาพที่จะเอามาลงเนี่ยต้อง ห้าร้อยสิบสอง คูณ ห้าร้อยสิบสอง หรือต่ำกว่านั้นนะครับผม ครับ ส่วนลิงก์นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ไปหาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมใช้นะครับ ซึ่งมัน เอ่อ มีภาพ ห้าร้อยสิบสอง คูณ ห้าร้อยสิบสอง ครับ ซึ่งเอาไปลงใน Dream League Soccer เนี่ยได้นะครับผม ก็จะมีอเมริกัน นะครับ ก็จะมีเป็นเสื้อของปารีสนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จักครับ แล้วก็เป็นเสื้อ เอ่อ ของฮอลแลนด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จะยกตัวอย่างให้ดูก็เอาเป็น นี่ครับ เอาเป็นเสื้อในพรีเมียร์ลีกแล้วกัน ก็เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น มันมีแค่นี้ครับผม ถ้าอยากได้เพิ่ม เอ่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อีกลิงก์หนึ่งครับ ซึ่งมันมีสองลิงก์นะครับ โอเค ก็จะลองแตะไปที่ภาพนะครับผม ให้ทำการก๊อปนะครับผม Copy มาเลย แล้วก็เอาไปใส่ใน เอ่อ Dream League Soccer นะครับ ช่อง ไอตัวที่ว่ามันให้ดาวน์โหลด เสื้อผ้านั่นแหละนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Get by